ครับมอบถ้วยรางวัล และก็เงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาทให้กับนักกีฬานะครับ นัดแรกท่านยิงไป เยอะนะครับเจ็ดลูก ไม่ธรรมดานะครับ
ไปไทยขนาดไปไปหุ้นไปหุ้น
น่าจะอยู่ที่สิบหกลูกนะครับรวมแล้วนะครับรายการนี้ ทีมนี้ไม่แพ้ ไม่เสมอ ชนะจนถึงนัดชิงชนะเลิศนะครับ สุดยอดครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ นักกีฬานะครับอีกหนึ่งรายการนฤตาไตรสรณกุลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ศรีสะเกษประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดศรีสะเกษและประธานเครือข่ายวุฒิสภาจังหวัดศรีสะเกษมอบรางวัลและเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้กับธีรศักดิ์ฟาร์มวัวครับ สุดยอดครับ ทีมนี้นี่ได้รับ รางวัลดาวซันโวด้วยครับอ่าทีม อ่าทีมแชมป์แล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตเรียนเชิญ ร่วมบันทึกภาพทุกทีมทุกทีมครับทุกทีม อ่าทุกทีม อ่าทุกทีม อ่าเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมบันทึกภาพกับนักกีฬาทุกๆทีมนะครับที่รับรางวัล
เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากนี่ครับสื่อมวลชน นะครับสุดยอดครับ เอาชูถ้วยหน่อยเฮ้หน่อยเอาเอาหนึ่งสองสามได้ก่อนเดี๋ยวไปก่อนก่อนเดี๋ยว
ครับ
เยี่ยมมากครับ
ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านสจนฤตาไตรสรณกุลเป็นอย่างสูงนะครับท่านให้เกียรติมา อ่ะ อันนักกีฬา
ท่านรองนายกเทศบาลนะคะ ท่าน ทนายต่อ ว่าที่ผู้สมัคร จากพรรคก้าวไกลนะคะแล้วก็ท่านสมาชิกเทศบาล แล้วก็ท่านกำนันเชยพูดแล้ว ท่าน ผู้นำท้องถิ่นท้องที่แล้วก็สมาชิก นักกีฬาที่มาร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นทีม ที่มาจากภูสิงห์ธีรศักดิ์ฟาร์มหรือทีมทีมแม่เบนเนาะ สจเคยไปมอบให้ที่นั่นแล้วแล้วก็ทีมแมวพูงนะคะ ก็สุดยอดมากๆค่ะวันนี้ดิฉันนฤตาไตรสรณกุลนะคะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ
ครับตบมือหน่อยตบมือท่านหน่อยครับ
ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดศรีสะเกษประธานเครือข่ายวุฒิสภา ประธานชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดศรีสะเกษ
นี่รองแชมป์ครับนี่แชมป์ครับ แม่เบ้นนั่นแหละนะฮะ
เป็นตัวแทนท่านสสธีระไตรสรณกุล
ครับผมไม่เป็นไร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรศรีสะเกษเขตห้าขอเสียงให้ท่านสสธีระดังๆค่ะ ซึ่งท่าน วันนี้ท่านติดภาระอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรในการประชุม ว่าด้วยงบประมาณปีหกหกนะคะซึ่ง ตอนนี้มีกฎหมายมากมายหลายตัวที่จะต้องแก้ไข ท่านก็จะออกจากสภาไม่ได้ เช็คชื่อทุกห้าชั่วโมงนะคะถ้าบินมาแล้วก็ต้องบินกลับนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันเองดีใจมากๆแล้วก็ที่ได้มาดูแมตช์สำคัญที่สุดของการแข่งขันตาเอก Academy
เอฟ ซี Open ครับ
Academy F
เอฟ ซี
F F C นะคะ
Open ครับ
Open Cup ครั้งที่หนึ่งซึ่งทราบว่าฟุตบอลที่นี่ มีประชาชนทั่วไปสนใจมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านผอ.ชัยมงคลเนี่ยท่านเป็นคนที่รักการกีฬามากๆแล้วท่านก็มี นัยยะอยู่ในใจว่าถ้าเกิดจัดกีฬาแล้วเนี่ยได้หลายๆอย่าง ได้ความรักสามัคคีแล้วก็ได้ปราบยาเสพติดไปด้วยแล้วก็ให้ส่งเสริมด้านสุขภาพด้วยแล้วใครที่มาเป็นนักกีฬาที่นี่เนี่ยดิฉันคิดว่า ท่านผอ.ชัยมงคลจะเป็นคนที่รักตัวนักกีฬาหมดทุกคนแล้วเมื่อกี้ได้ยินชื่อจีรศักดิ์จีรศักดิ์คนไหนยกมือหน่อย
จิรศักดิ์
จีรศักดิ์คนไหนคะ
จิรวัฒน์
จีรวัฒน์หรือจีรศักดิ์
จิรวัฒน์จิรวัฒน์จิรวัฒน์ไม่ได้มาครับตกรอบไปแล้ว
โอ้ไม่ได้มาตกแล้ว ขอเสียงปรบมือให้ให้ด้วยนะคะเพราะว่าเขาว่ามาแรงนะคะคนนี้แล้วก็
<laughs> จิรวัฒน์
อ่า
วันนี้นะคะตัวดิฉันเอง
นี่เจ้าของจิรศักดิ์ฟาร์มบัว
เจ้าของจีรศักดิ์ฟาร์มวัว
ครับผมครับผม
ครับ
แล้วก็ วันนี้อย่าไปล้มวัวนะคะเดี๋ยวบาป
ครับผมครับผม
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยเนี่ยคนนี้เนี่ยมาแรงค่ะมาแรง
ครับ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 ผม
แล้วก็เป็นคนที่สนับสนุนในเรื่องนี้มีจิตอาสามาก
โอเค นี่ครับเจ้าของเจศักดิ์ฟาร์มวัว
คุณนายสนับสนุนนะคะคุณนายท่านสสดีใจด้วยที่สนับสนุนขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งนึงค่ะชอบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียเงินไม่ว่าจะเป็นสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งขันท่านเสียเงินทั้งนั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคนที่สนับสนุนในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากท่านสสธีระไตรสรณกุล
ครับผม
สนับสนุน สองหมื่น บาทค่ะพี่น้อง
ขอตบมือนะครับผมครับผม
เพราะฉะนั้นก็ฝากผู้แทนราษฎรที่มีหัวใจเป็น